สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ เราพามาชมการถมที่กันต่อนะคะ เมื่อวันก่อนนะถมได้ครึ่งวันพอดีฝนตก นะคะ ก็เลยเพิ่งเริ่มถมได้วันนี้ นะคะ วันนี้ก็ถมได้เยอะนะคะเนี่ย ที่1ไร่เนี่ยถมไปแล้วค่ะ 80% แล้วค่ะ เหลือ8ถมไปแล้ว 80% เหลือ 20% พรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะ เราถมดินนะคะ ถมดินสูงจาก พื้นเดิมจากพื้นนาเนี่ยเมตรครึ่งค่ะ ค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณ 350,000 นะคะ มันอยู่ที่ว่าเราถมดินหรือถมลูกรัง ถ้าเป็นถมลูกรังจะแพงกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าถมดินเนี่ยดินใกล้ๆเนี่ยราคาจะถูกฉะเชิงเทราเนี่ย ถ้าเป็น6ล้อขนาดเนี้ย นะคะ ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทค่ะ นะคะ ถ้าเป็น ในกรุงเทพเนี่ยราคาเนี้ยไม่ได้ละค่ะ จะแพงกว่านี้ แต่ฉะเชิงเทราเนี่ยยังพอหาดินได้นะคะ พื้นที่ที่ถมลูกรังกับถมดินเนี่ย ถ้าถมลูกรังส่วนมากจะปลูกบ้านจัดสรร นะคะ แต่ถมดินเนี่ยเราปลูกบ้านพักอาศัยเราปลูกเองเราไม่ได้เข้าระบบจัดสรรเนี่ย จะดีกว่าค่ะ เราปลูกต้นไม้ได้ ต้นไม้จะงาม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยข้างๆเนี่ยเขากำลังถมค่ะเขาจะถมเป็นลูกรัง3ไร่ นี่นะคะ ติดของเราเนี่ย ยิงยาวไปถนนใหญ่นั่นนะคะ3ไร่ เขากำลังเอาแมคโครมาเคลียร์ลิงจะถมลูกรังนะคะ แต่ของเราเนี่ยถมเป็นดิน เนี่ยสูงเมตรครึ่งเห็นไหมคะถมเมตรครึ่ง ถมสวยเลยค่ะ นะคะ ถมเป็นดินอย่างดี ปลูกอะไรก็งาม นะคะ นี่เราลองเอาต้นไม้มาปลูกก็ไว้ก็รอดนะคะเนี่ย นี่นะคะมะม่วงเรามะม่วงมาปลูกไว้นี่ก็รอดเห็นไหมคะเนี่ยต้นทับทิม ต้นทับทิมต้นมะยมนทางนู้นนะคะ ดินดีค่ะ ถมสวยงานคุณภาพค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ นะคะ เดี๋ยวเสร็จสับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นการถมวันสุดท้ายเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ